สวัสดีครับ โอ้นี่เรือลากจูงตรงนั้นมีอะไรครับเอาไว้ลากจูงใช่ไหมครับ เอาไว้ลากจูงแล้วโอ้โหมีไฟไหมมีไฟไหม มีไฟเนี่ยมีข้างหน้ามีไฟด้วยไหมครับ ข้างหน้ามีไฟด้วยไหมครับ ข้างหน้านี่มีไฟด้วยนะใช่ไหมประตูเปิดได้ไหมครับประตูเนี่ยประตูเปิดได้ไหมครับ ประตูเปิดได้ไหม ประตูก็เปิดได้เหรอครับ โอ้โหเหมือนจริงมากเลยนะแล้วคนนั่งตรงไหนครับ นั่งตรงนี้มีพวงมาลัยอ๋อพวงมาลัยแล้วปิดประตูไหม ปิดประตูเดี๋ยวยุงเข้าอ๋อปิดประตูด้วยโอ้โห สวยไหมครับลำนี้สวยไหม ขายไหมขายไหม ขายเท่าไหร่ดีครับ20ขาย20เองเหรอ โอ้โห ไหนคนนั่งตรงไหนอ๋อนี่คนมานอนนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ อ๋อของสมบัติมงคลชัยหนึ่ง มีท่อไหมท่อนี่ อุ้ยท่อจะร้อนไหมเนี่ย ท่อจะร้อนไหมโอ้โหร้อนหรือเปล่าร้อนไหม อ๋อร้อนเหรอนี่ไว้ทำอะไรลากจูง ไว้ลากจูงใช่ไหมครับ เปิดได้ไหมตรงนั้นเปิดได้ไหม อ๋อเปิดได้มันดูข้างในมีอะไรเนี่ย มีเครื่องเหรอ ใช่ไหม เปิดได้ด้วยนะโอเคปิด ดูใบพัดมันอยู่นี่ นี่ใบพัดมันอยู่นี่ นี่ไง นี่หางเสืออยู่ไหน หางเสืออยู่ไหนหางเสือ นี่หางเสือนี่ใบพัด ใช่ไหมครับ มันหมุนได้ด้วย มีหางเสือมีใบพัด มีหางเสือไว้ ในการเลี้ยว นะครับนี่มาดูหางเสือก่อนดูหางเสือก่อนหางเสือไว้ในการทำอะไรครับเลี้ยวไหม เลี้ยวโอเค โอเคถ้าคลิปนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อน้องนาวามานะครับ
ตาม
อย่าลืมติดตาม โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวยๆครับสวยก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยสวัสดีครับสวยๆ ครับสวยๆครับสวยๆสิครับครับ